วิว วรรณรทโพสต์สตอรี่ล่าสุดหลังปิดฉากรักอดีตแฟนหนุ่มเจษเจษ สตพิธงานนี้ด้านแฟนคลับแห่เป็นห่วงหนักมากหลังจากที่นักแสดงหนุ่มอย่างเจษเจษ สตพิธออกมาเปิดใจแล้วว่าได้ปิดฉากรักกับอดีตแฟนสาววิว วรรณรทเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเจษได้บอกว่าคุยกันสักพักแล้วว่าเลิกกัน พยายามปรับเข้าหากันเรื่อยๆเราเต็มที่กันทั้งคู่แล้วเริ่มจากคุยกันเรื่องปัญหาเถียงกัน มาถึงจุดที่ต่างคนต่างรู้สึกว่าถ้าปรับเกินกว่านี้ มันจะเป็นการเอาเปรียบอีกฝ่าย อีกทั้งยังตอบเรื่องที่มีหลายๆคนโยงไปยังปรางกัญญ์ณรัณซึ่งเจ้าตัวได้ตอบชัดเจนว่าไม่มีใครมาเกี่ยวข้องทั้งนั้นทั้งหมดเป็นภาพจากงานเป็นการโปรโมทและได้มีการไปขอโทษเขา เพราะเห็นว่าเขาโดนว่าเสียเสียหายหายเราเป็นเพื่อนร่วมงานและสนิทกันแต่ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้น ฟังแล้วเศร้า เจษแชร์เพลงนี้หลังเลิกวิวแฟนแฟนน้ำตานอง ย้อนคำตอบวิว วรรณรทเปิดสาเหตุสุดพีคไร้รูปคู่เจษเพราะอะไร ฟังจากปาก เจษเจษพิพัฒน์เปิดใจเลิกวิว วรรณรทลั่นไปต่อไม่ได้จริงๆ วิวแชร์สตอรี่เพลงเศร้าหลังจบสถานะเจษล่าสุดด้านสาววิวก็ได้ออกมาแชร์สตอรี่ล่าสุดซึ่งเป็นสตอรี่เพลงเศร้าของนักร้องสาวชื่อดังซารา ซาโลล่าคนที่รู้สึกไปแล้วพร้อมกับระบุอีโมจิเป็นรูปหัวใจสีแดง โดยเนื้อเพลงที่เธอนั้นโพสต์ประมาณว่ามันเจ็บที่ต้องถอยออกมาทั้งที่ก็ยังรักอยู่ มันเจ็บที่ต้องรู้ว่าฉันไม่เคยที่จะสำคัญ คนที่มันรู้สึกไปแล้วแค่ต้องจัดการตัวเองก็เท่านั้น อย่าไปยื้อเพราะความผูกพันถ้าไม่รักก็แค่จบกันเท่านั้นเอง งานนี้ทำเอาแฟนคลับแห่เป็นห่วงกันอย่างมาก